เราอยู่ในเกมมือถือแนวสร้างระบบนิเวศนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายเบาสมองนะ ตัวเกมสามารถปิดเน็ตเล่นได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนให้เราลองเล่นก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ซื้อตัวเต็มได้นะครับ อันนี้เป็นตัวฟรีนะ เล่นได้เยอะอยู่นะครับ สร้างฝนก่อนเลย รอบนี้มีดอกไม้นะครับ แล้วก็เรามีผึ้งมา มีหญ้านะครับ แล้วก็มีหิน การ์ดสีม่วงนี่คืออะไร จากนั้นเราจะเพิ่มเกาะ ตัวเกมก็เล่นได้เพลินๆนะครับ เดี๋ยวดูผมวางต้นไม้นะ ผมจะวางต้นนี้1ต้นก่อน แล้วทีนี้ผมจะวางใกล้ๆกันนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมนะ มันจะรวมต้นกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม กลายเป็นป่า เราก็เอาหมูป่าเข้ามาได้ เอาผึ้งอยู่ตรงนี้นิดนึงใช่ไหม ตรงนี้ต้องใช้ฝน แล้วก็มีดอกไม้ มีผึ้งนะครับ แล้วก็สร้างพื้นที่เพิ่มตรงนี้ ไม่รู้ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีแม่น้ำหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงสลับการ์ดใช่ไหม เราเพิ่งมาแลกกับอันนี้ดีกว่า บีเวอร์ นะครับ ไม่แลกหรอ หรือว่ายังไง เหมือนจะไม่แลกนะครับ ต้องใช้อย่างน้อย3ใบนะ ต้องใช้อย่างน้อย3ใบนะครับในการแลกอันนี้จะเป็นการ์ดเหมือนเอาคืนนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาหญ้าคืนใช่ไหมเนี่ย ก็ได้คืนมานะครับ อันนี้จะเป็นฝนแบบหาใหญ่เนาะก็จะได้หลายช่องนะครับอันนี้จะเป็นฝนแบบช่องเดียว เพิ่มหินนิดนึง พอเราปลดล็อกหิน3ช่องแล้วใช่ไหมก็จะมีแพะมานะครับอ๋อแพะจะอยู่กับหินใช่ไหมส่วนหมูป่าก็จะอยู่ในป่านะครับ โอเคเราเอาหินมารวมกันตรงนี้ได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเอา ตรงนี้คืนแล้วก็เอาหินวาง แล้วก็เอาแพะเราหมดไปละ เอาฝนตกตรงนี้ เป็นหาใหญ่ไปเลย แล้วก็เอาดอกไม้ ใส่ผึ้งไป ตัวเกมก็เล่นเพลินดีนะ โอเคจากนั้นเราจะสร้างป่าตรงนี้ เป็น3ช่อง แล้วก็ ดูว่าแลกอะไรได้บ้าง เอาหินเอาหญ้าแล้วก็เอาดอกไม้แลกกับ หินดีไหม เอาป่า เอาป่าเอาหินเอาหญ้าแลกกับดอกไม้ เรียบร้อยนะครับเราได้ดอกไม้มา เพราะว่าตอนนี้เรามีผึ้งอยู่ จากนั้นก็สร้างเกาะเพิ่ม เอาฝนตกแบบ จุดเดียว แล้วก็เอาหญ้าลงไปหญ้าไม่รู้ว่าใช้กับอะไรนะ ตอนนี้เราได้แอ่งน้ำแล้วนะครับ นี่ หมูป่าจะอยู่กับป่าใช่ไหมเพราะงั้นเราเอาป่าไว้ตรงนี้3ช่อง แล้วก็เอาฝนตกตรงนี้ ตอนนี้ผมอยากได้แพะนะครับอยากได้แพะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้อง เราฝนตกเพิ่มไปก่อน จะได้ปลดล็อกช่องเพิ่ม ตรงนี้ขอเป็นหญ้า โอเคเราได้หมาป่ามาละหมาป่าน่าจะอยู่ตรงอ๋อตรงป่าเลยใช่ไหมมันคงไม่กินหมูป่าหรอก น่าจะอยู่ด้วยกันได้ ทีนี้ผมจะเพิ่ม อยากเพิ่มบ่อน้ำนะครับไว้แถวๆตรงกลางนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ใช้หาฝนหน่อย แพะเราต้องอยู่ที่หินแพะภูเขาหน่อย นี่แพะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอาต้นไม้มานิดนึง เดี๋ยวผมจะไปแลกหินมาเพราะว่า เรามีแพะอยู่ โอเคเอาหินมา เอาใหม่เอาใหม่ ได้หินมาแค่ก้อนเดียวเอง เอาเป็นเกาะตรงนี้เพิ่ม เล่นไปก็เพลินดีเหมือนกันนะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับตัวเกมสามารถเล่นสบายๆผ่อนคลายนะครับสร้างระบบนิเวศ ป่าไม้นะครับสัตว์ป่าอะไรต่างๆเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ